สวัสดีครับ ตอนนี้พลอยมีแฟนเป็นลิงนะครับ เข้าใจบอกอริลาเล่นกันสนุกเลย ดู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 ลิง ขับรถประสาน ดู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 เนี่ยเต้นสวยมากเลยอ่ะ ทุกคนดู
ว่ามา
ดูดิ หิว ซื้อกล้วย อืม
ฝันของพวกคุณทุกคน
อ้าวเอาไปกล้วย เย่ ลิงเต้นได้ด้วยอ่ะ อ้าว มีแฟนแล้ว มีแฟนเป็นลิง อ้าวไอชิดนี่แก คนบ้าอะไรมีแฟนเป็นลิงอุ้ย โอ้ดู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 มันมาที่ป่าแล้ว มันมายังไงวะเนี่ย โอ้ แต่งงาน ดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะแต่งงานกัน เดฟมาแล้ว หิวอีกแล้ว
เธอชื่อว่าควิน เธอเป็นหนึ่งใน
ว่าจะมา
นี่ดิ
พวกเรา
หางสั้นไหม
มะพร้าวดิ
คนอมตะคนแรกที่แอนดี้เจอ
อืม เต็มเต็มอ่ะ
พวกเขาโดดเดี่ยวมานานเมื่อเธอเจอควิน
ตา
ควินก็ยอมแพ้ ย้อนกลับไปเป็นเธอกับแอนดี้
โดยเลือกผิดด้วย
กระบะจ๋า
ก่อนหน้าฉันกับนิกกี้เป็นเธอสองคน
อายกทีวีได้
พวกเธอฝ่าฟันไปด้วยกัน
ใช่
ยาวนานมาก
มาหลายพันครั้ง
มาสามารถยกทีวีได้มาเป็นผู้ใหญ่
เอาปลา
มาผู้ใหญ่
เอาเลยปลา โอ้
มาไม่สามารถปีนได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่แมวมันลูกแมวมันก็เป็นสีอะไรก็ได้
มันน่าปากรอเลยชิงคอ จิ้ว โอเค
สีดำ
เดี๋ยวเราจะตายแล้ว
มามีหลายสีหลาย
เดี๋ยวเราจะตายแล้วถึงวันสุดท้ายแล้ว
แมวก็มี หมา
แล้วเราก็จะมีลูกเป็นครึ่งคนครึ่งลิง
แต่แล้ว ก็ถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์ซ่อน และพวกเธอก็ถูกจับ
โอเคดู ดู ต่อมาคำเป็นดูนะ
เมื่อพวกเธอต้องการพิสูจน์ได้จริงแต่ฉันก็ถามพวกเธอครั้งแล้วครั้งเล่า
ดูนะ โอ้โหดู ดูนี่ แต่งงานกับลิง เออ ก็แอบดีใจอยู่แหละ เพราะว่ามีคนขับรถชนกันเต็มเลย
จะรู้สึกมั้งไหม
โอเคตุย ไม่เหลือแล้ว บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ บาย